ลาบลาบหมู
ลาบหมูเนาะ
ถ้าเป็นเชียงใหม่เขาจะใส่เครื่องอะไรไม่รู้ที่กินแรง
เนี่ยกันนะเนี่ย
เออเห็นสีมันไม่เหมือนกันเลย
เนี่ยมันเดียวกัน
ที่นี่ไม่ใส่เลย
อันนี้อ๋อนี่
ไป
ใส่เหรอ
ลาบเหนือกับลาบอีสานทำไม่เหมือนกัน
ยาย
ไม่เหมือน
ดูหนูกินแก้ว
ไม่เหมือนไม่เหมือน
นะ
ถ้าเหนือเขาไม่ใส่มะนาว
และอันนี้ก็มันออก
ไม่ใส่ข้าวคั่ว
อืม
ถ้าเหนือ
อ๋อไม่ใส่มะนาวไม่ใส่ข้าวคั่วเนาะภาคเหนือ
เนี่ยใส่มันไอ้เนี่ยใส่มันฝนอะไร
เออมะแขวนอันนั้น
เนี่ยอะไร
ฮะ
ไม่ใส่แต่เชียงใหม่เขาจะใส่อะไรไม่รู้มันกินแรงๆไม่ใช่
ใส่ ก็เรียกอย่างเดียวกันเนี่ย ใช่
อ่ะลูกอะไรนะ ใส่ลูกอะไรนะ
เรียกว่าแขวน
มะแขวงอ๋อ
มะแขวน
แหวก
รู้จักรู้จัก
มะแขวนไม่ใช่มะแขวน
อืม
แต่ตระกูลเดียวกันแต่ว่า เม็ดมันไม่เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวเอาข้าวไปด้วย
อร่อยอยู่นะนี่ไงข้าวเยอะแยะเลยนี่
โอ้ยอิ่ม
อิ่มอะไรอ่ะ
ข้าวสารไม่มีเหรอ เอาข้าวสารไปด้วยไม่ได้ไปหุงกิน
ไม่ข้าวสารอ่ะ
เขาไปหุงกินที่บ้าน
เออแปลกว่ะที่นี่ทำอาหารรสจัดเหมือนคนใต้เลยอ่ะ
ข้าวสารเหนียวอ่ะ
คุยเรื่องจริงนะ
แต่ไม่สู้ของของใต้นะหนูว่าใต้จัดกว่านี้ตั้งเยอะ
แต่นี่
อีสานจัดปล่อย
นี่ลองดูดิลองดูดิ
กันเผ็ดก็อย่าง
ลองดูดิลองดูดิ
ว่าเผ็ด
ไม่
นี่ก็เผ็ดเยอะแล้ว
ลองดูลองดูก่อน อร่อยไหม เนี่ย
อันนี้เขาพริกใส่ที่หลัง
ดีกว่าของไอ้นู่นอีก
ใส่เขาใส่พร้อม
อร่อยนะ
เอออร่อยเนี่ยผมนึกว่าไง
เลย
นึกว่าเอาน้ำพริกลาบใส่คั่วกับน้ำพริกลาบ
เผ็ดนะเขาใส่
อร่อยเนี่ย
มันจะ
ใช่เขาสับเม็ดสับ
มันเป็นเครื่องไงเผ็ดไอ้มะแขวน
ฮะ
เนื้อสับหมูก่อนลูกแล้วก็เขาก็เอาน้ำพริกใส่ทีหลัง
อืม แล้วมันไม่ใส่ให้จืดนี่
ของหนูคั่วกันเลยแล้วก็เอาไป
ก็นี่เขาทำ